สวัสดีครับผมวันนี้พบกับร้าน TNTMOTOR นะครับ วันนี้ก็จะมี ทริค เล็กน้อยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากซื้อตัว การ์ดแฮนด์เข้าไปติดตั้งด้วยตนเองนะครับ สำหรับลูกค้าที่ซื้อการ์ดแฮนด์ที่มีลักษณะโครงการ์ดแบบนี้นะครับ เวลาเอาไปติดตั้งกับรถลูกค้าซึ่งเป็นแฮนด์เดิมติดรถมานะครับ 22.2 มิลเนี่ยเป็นแฮนด์มาตรฐาน แต่พอเจอกับการ์ดแฮนด์ที่มีลักษณะ ตัวโครงการ์ดยึดหัวกับยึดตรงโคนของแฮนด์ ก็จะเกิดปัญหาตรงจุดนี้นะครับ ระยะของตัวขายึดตัวขาจับเนี่ยมันไปตรงกับตำแหน่งที่เหล็กบาร์บนตรงนี้เข้ามาประจบกันพอดีนะครับ ก็ต้องใช้ วิธีอื่นนะครับก็คือยังไงก็จับยึดตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เราก็จะมีตัว ให้ไปเปลี่ยนไปใช้ตัวพวก ที่ยึดกับหัวจับโช้คแทน จะมีลักษณะอย่างแบบนี้นะครับ เป็น2รูด้านหน้า เอามายึด ขันน็อตชุดนี้ออกของเดิมออกนะครับแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ก็จะมี2รูให้เลือก เพื่อให้ตัว รูขา โครงการ์ดนะครับ เอามายึดตรงนี้ตำแหน่งนี้แทนโดยที่เราจะไม่ยึดตรงแฮนด์แล้วนะฮะ โดยที่เราจะไม่ยึดตรงแฮนด์เดิมนะครับ แต่จะมีอีกวิธีหนึ่ง ถ้าลูกค้าไม่อยากยังไม่ อยากเปลี่ยนแฮนด์นะครับจะใส่แค่การ์ดแฮนด์ มันก็จะมีการ์ดแฮนด์ทางเลือก ที่เป็นลักษณะตัวการ์ดเป็นขาเดี่ยวแบบนี้นะครับ เป็นขาโค้งตามรูปนะครับเพื่อตรงนี้มันจะหลบพวกปั๊มเบรก ตรงนี้นะฮะ ตรงขายึดตรงนี้มันก็จะเข้าไปใส่ หลบอยู่ใต้แฮนด์แบบนี้ตรงนี้ใส่ได้นะครับสำหรับแฮนด์เดิม ก็เลือกซื้อมันมีหลากหลายยี่ห้อให้เลือกนะครับ ก็เอาที่มีจะไม่มีโครงแบบนี้นะครับ สำหรับแฮนด์เดิม ส่วนคันนี้ลูกค้าก็จะเปลี่ยนเป็นแฮนด์ ลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นแฮนด์ อ้วน flat bar นะครับ แบบนี้ ข้อแตกต่างแฮนด์อ้วนก็เนี่ยชัดเจนก็คือตรงโคนจับตรงนี้มันจะ อ้วนกว่าแฮนด์เดิมที่เราเห็นอยู่นะครับ ตรงนี้ 22.2 มิล ตรงนี้ 28.6 มิลนะครับ การที่จะใส่แฮนด์อ้วนลักษณะแบบนี้ ลูกค้าก็ต้องซื้อตัวตุ๊กตาจับแบบนี้ด้วยนะครับ เป็นชุดขยายนะครับ จาก 22 เดิม เป็น 28 นะครับ ลักษณะนี้เราต้องใช้ เราก็เอาถอดตรงนี้ออก เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะมีติดตั้งตัวแฮนด์นี้ให้ดูนะครับว่าลูกค้าเขาจะใส่แฮนด์อ้วนคันนี้ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทำคลิปให้ดูว่าใส่ ยังไงนะครับ โอเคนะครับ ก็มาดูการติดตั้งตัวสำหรับแฮนด์เดิมก่อน ขั้นตอนแรกตรงปลอกมือนะครับ แล้วก็ ใช้เลื่อยเลยนะครับ ใช้เลื่อยตัดปลายออกนะฮะ ครับ ก็มาถึงตอนพอเราเลื่อยออกเราก็จะเจอ ตัว ไส้เร่งเป็นพลาสติกนะครับ ต้องทำการเฉือนออกอีกรอบนึงครับ ให้เห็นเหล็กเลยครับค่อยๆเฉือนเข้าไปทีละนิด อีกที โอเคอันนี้เจอเหล็กแล้วนะครับ ตรงปลอกมือถ้าเราไม่เปลี่ยน ก็ใช้มีดคัตเตอร์ตัดแต่งขอบให้เรียบร้อยนะครับ หากเราจะเปลี่ยนปลอกมือก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ ก็ต้องเฉือนปลายออกแบบนี้ออก เพราะเราต้องการรูในการจับยึดนะครับสำหรับตัว การ์ดแฮนด์ที่เป็นลักษณะโครงการ์ด อันนี้เราติดตั้งให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนแฮนด์ปลอกแฮนด์อยู่แล้ว ตอนนี้เป็นการสาธิต โอเค หลังจากที่เรา ตัดตัว ปลอกมือออกแล้วครับ แล้วก็ยางตัวท้าย เรามาให้ดูปัญหาอีกตัวหนึ่งของตัวแฮนด์เดิมนะครับ ทางโรงงานได้ฝังเกลียวตัว M6 มานะครับ เกลียวขนาดเล็ก ยาวเข้าไป ราวๆนิ้วนะครับ ปัญหาตรงนี้คือยังไง โดยปกติทั่วไปแล้วตัวโครงการ์ด จะให้น็อตเป็นเบอร์ M8 มานะครับหรือว่าเบอร์ 12 มิลทั่วไป แต่แฮนด์ตัวนี้ถูกฝังน็อต เป็นเกลียว M6 เป็นน็อตเบอร์ 10 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาอีกนะครับ จะมี ก็ทางแก้ไขนะครับจะใช้ น็อตขนาดตัวเล็กเท่ากับรู ที่ทางโรงงานให้ไว้นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนน็อต ซึ่งน็อตตัวเล็กความแข็งแรงก็ลดน้อยลงนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นน็อต M8 เป็นไซส์มาตรฐานของตัวการ์ดแฮนด์ เราก็ต้องทำการเจาะแล้วก็ตาบเกลียวใหม่นะครับ นี่ก็คือเป็น อีกปัญหาหนึ่งของตัวแฮนด์เดิมนะครับ ถ้าลักษณะแบบนี้การทำงานค่อนข้างยุ่งยากนะครับ ยังไงลูกค้ามีแผนว่าจะเปลี่ยนตัวแฮนด์อยู่แล้วนะครับ เราก็จะแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยน ตั้งแต่ติดตั้งครั้งแรกแบบนี้เลยนะครับก็เลือกแฮนด์ เป็นพวกแฮนด์แต่งครับ หลายๆแบรนด์มีให้เลือกนะฮะ มาถึงตรงนี้นะครับ ตรงปลายแฮนด์ ที่เป็นรูเล็กนะครับ ในกรณีรถคันนี้ผมจะไม่เจาะทำเกลียวเบอร์ M8 นะครับแล้วเป็นตัวแฮนด์รถของลูกค้านะครับเขาจะมาเปลี่ยนแฮนด์ ตรงนี้ผมจะให้ดูว่า ระยะรูมันจะพอดีกับตัวตำแหน่งขาจับหัวโช้ค เดี๋ยวเราทาบให้ดูนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนไปเป็นการติดตั้งแฮนด์อ้วนนะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวระยะน็อตระยะจับก็จะได้แบบนี้เลย การยึดจับลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ โครงการ์ดถูกแยกอิสระ ออกจากตัวแฮนด์นะครับ ช่วยเพิ่มความแข็งแรง เนี่ยครับ ตัวแฮนด์ที่ผมตัวน็อตที่ผมจับอยู่มันเป็น น็อตสำหรับโครงการ์ดที่ติดมากับโครงการ์ดครับ ส่วนมากเลยจะเป็น เบอร์นี้นะฮะ แต่ตรง ปลายแฮนด์ มันเป็นเกลียวแค่เบอร์ 10 M6 นะฮะ ก็แบบนี้นะครับ ก็ ความแข็งแรงก็ จะลดน้อยลงไปนะครับ แต่ถ้าให้แข็งแรงก็เหมือนที่บอกนะครับ ก็ ตาบเกลียวใหม่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อในการติดตั้งตัวแฮนด์แต่งเลยนะครับ
นี่ออกนอกนะออกนอกเลย วัดเนี่ยเอาเห็น แฮนวัดนะ
เข้าหน่อย อีกจุดนะครับสำหรับตัวประกับสวิตช์แฮนด์นะฮะ ก็จะมีจุดเดือย กันการหมุนนะครับของปลอกเร่งอยู่ ตรงนี้เราต้องกะระยะ ตัว ตัวจุดตรงนี้ครับเราต้องเจาะแฮนด์ให้เป็นหลุมลงไปนิดนึงนะครับก็ประมาณ ดอกสว่าน M6 เหมือนกันนะครับใช้หัวเจาะลงไปประมาณมิลหนึ่งมิลครึ่งนะครับ ให้มันเป็นหลุมเพื่อ รองรับ ตัว เดือยนะฮะเป็นเดือยเหล็ก ให้ลูกค้าใส่ตัวประกับตัวแฮนด์นะครับยังไม่ต้องแน่นมาก เพื่อ จะหาตัวค่าตัวตำแหน่งองศาตรงนี้นะครับที่เราจะเจาะ ตรงนี้เราก็วางให้มันกึ่งกลางมากที่สุดนะครับมันจะมีตัวเลขพวกนี้กำกับอยู่ ก็จะมีจุดสังเกตได้ง่ายๆก็ขันพอ ตึงๆก่อนเดี๋ยวเราค่อยขันแน่นอีกที โอเค ก็ จัดตำแหน่ง แบบนี้นะฮะ แล้วเหลือตรงที่เราตัดตรงพลาสติกนะอย่าให้ เสมอกันอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะเกิดอาการเบียด กับตัวโครงการนะฮะให้ถอยตัวประกับเข้าไป ข้างในนิดราวๆ2 มิลนะฮะ คือประมาณช่องระยะฟรี ระยะห่างอย่างนี้นะครับให้มันโผล่มานิดๆอย่างนี้ บางทีลูกค้าประกอบอะไรเสร็จแล้วเจาะน็อตเจาะหลุมอะไรเรียบร้อย ตัวประกับมาติดกับโครงการเร่งแล้วฝืดนะครับ เกิดการอาการคันเร่งค้างนะฮะ ให้เหลือเข้ามานิดนึง โผล่ออกมานิดนึง ถึงตอนนี้ก็มาถึงตัวที่เราจะมาร์คจุดนะครับ หลังจากเราได้ตำแหน่งเสร็จ ทางร้านแล้วก็ จะเอาเทป เนี่ยครับง่ายๆเทปพันสายไฟ พันไว้สัก2รอบนะครับ ไว้ตำแหน่งที่เรากะระยะ ที่ ตัว mark เดือยตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็ ประกอบ สวิตช์แฮนด์กลับเข้าไป เสร็จนะครับพอเราได้ระยะที่เรา ตั้งไว้ เราก็ขันน็อต กลับเข้าไปให้มันแน่นนะครับเพื่อให้ตรงเดือยเข้าไปกดตรงตัวเทป พันสายไฟที่เราพันไว้ให้เกิดเป็นรอยนะครับเพื่อสำหรับการเจาะรู นะครับก็จะเป็นเทคนิค ง่ายๆ ตรงนี้เราก็ mark แล้วตรงนี้เราก็จะได้เนี่ย ได้รอยที่มันเกิดจากการกดกัน เดี๋ยวเราก็จะเจาะเข้าไปตรงตำแหน่งนี้นะฮะ
โอเคได้ ใส่การ์ดแฮนด์ เดี๋ยว